กระบะแคปลดอย่างเดือดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ คันแรกนะคะเป็น Nissan เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า อี แอล Caliber นะคะ ตัวนี้เป็นยกสูงจากโรงงานเลยปี สองพันยี่สิบ ลดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากรถใหม่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท เราขายเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาทตลอดสัญญาค่ะสำหรับคันนี้เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะคะ Freestyle Cab ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากรถใหม่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เราขายเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาทตลอดสัญญาค่ะ